แล้วไก่
สวัสดีค่ะ มาเล่นน้ำอีกพี่น้อง ยายอ้วนฮ้อน
ปลาหยัง
กันมากินปลาเยาะจ้า พู้นน่ะ เอาเหอะไม้ขึ้นเบิดแล้ว
โอ้ ไม้สักดีเลย โอ้ย ปลาหยังก็ โอ้ย
ได้ละบ่
ถ้าใบ
มาพี่น้อง มาเล่นน้ำ ฮ้อนหลาย มาเล่นน้ำแทบทุกมื้อ แต่มานาต้องได้มาเล่นน้ำเซ นาติดเซพี่น้อง
โอ้ย จับใส่
อยู่ในถังอยู่บ่ของ
จับ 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 ยัดให้ดีครับ
มาจ้า มากินปลา มาเบิ่ง โอ้
ไปเทิงพุ้นละ ไปเทิงพุ้นละ ถังเดียวบน
ถังหน่วยเดียว
โอ้ย ปลาเหี่ยวไว้ละพุ้น
มันของ นั่น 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 มันของไหม ฮะ
ปลดเชือกตัวนี้ออกกันนะ เออ
เอา บ่ได้เอาถังมาอีกเลย ใส่กระสอบบ่ ไปเบิ่งปลานะพี่น้อง สิพาไปเบิ่งปลาปะ โอ้ย ปีนขึ้น ปีนลง ได้ละปลา สวัสดีคนดูสองคนจ้า มาเบิ่งปลาสูดพี่น้อง
สูดนี่พี่น้อง
ไหน เตรียมตาบ่พี่น้อง
ตาย
เอาตะอ้วน เอา ได้ปลา
ยาย ยายมาสิก่อน
เก็บปลาเด้อพี่
มาเก็บปลาซะก่อน
แห้งก่อน
เอาน้ำใส่ก่อนพี่น้อง
แล้วแล้ว
เอาน้ำใส่ถังก่อน อย่าลายตาเด้อ เอา ผืนนี้คือบ่มีปลา
ผืนนี้บ่มีปลา มีแต่ใบตอง
โอ้ย ใส่บ่ได้ไป สวัสดีคนดูเจ็ดคนค่ะ กินปลาอีกแล้วพี่น้อง ปึ๊บ ปูโยนขึ้นมาให้แล้ว อุ้ย นี่ อู้ ปลาอีไทยคืองาม ตัวงามเนาะ
ปลาแซ่บ
เอาขึ้นมาสางแล้วก็เอาลงไปห่าวใหม่บ่ ตุ้มเอาใหม่
นี่ปลาขาวสวยนี่
เออ ปลาขาวสวย
ขาวสวย ผมยำดีที่นั่น
ปูนเขาเขี่ยเอานำใบไม้ สางออกแล้วก็เอาลงไปห่าวใหม่
เฮ้ย หอยเนี่ย
เก็บเอาแน่
ปลากระเนียงเด้อ
พอปล่อยแล้วให้เอามือเขี่ย
โอ้ยนี่แหละเขี่ยรถ
มันสิ มันสิ อันนี้บักหอยหั่น บักหอยก็มีพี่น้อง มันเป็นอีอ้วนเอาลงไปห่าวอีก
ที่สองนางหมดเนี่ย โอ้ พอดีละ
<laughs>
เขาก็
เออ มาเล่นน้ำซะก่อนยาย มันฮ้อน
คำย้อนดอก
ไปลงละบาดนี้ สวัสดีคนดู 19 คนจ้า เด้อ มาเล่นน้ำ เล่นน้ำเซ มาติดเซ อู้ โดดอีกแล้ว มาติดเซพี่น้อง แล้วมาเล่นแต่น้ำเซ
เดียว
ทางฝั่งทางนี้ไฮ่นา
ก็ขุดแล้วดิ
ฝั่งนี้น้ำเซ ยามนั้นก็น้ำท่วม ข้าวก็บ่ได้เกี่ยว ยามแล้งก็กินปลา โอ้ย <laughs> ว่าสิโยนขึ้นหั่นเด้ คลองหั่นเด้
คลองแหม
คลองต้นนานั่นพ่อปอย อุ้ย หลุดซ้ำบ่ปู อุ๊ย ปูสิบได้ อุ้ย ปลากด
ปลากดตัวนั้น
ปาด เอาปูคือจับมันได้ ติดด่าง หั่นเอา หั่นคลองปูนั่นคลอง ปาด ปลากดเหลืองหุยๆ
เนาะ
เออ
เออ มันทอดในหมกเนาะ
เอ้ย เอา ต้ม
ว้าย
โอ้ย งวดก่อนแฮงมีแต่ซ้ำแขน
บอก
สวัสดีคนดู 23 คนจ้า
ก็นั่นบาด
อ๋อ พ่อใหญ่อ้วนคาสางอยู่พี่น้อง
หลังแหก่อนพี่น้องเอ้ย มันยุ่ง
<chuckles>
บ้านบ่ได้
อันนั้นผู้หนึงอันนั้นแห้งอันนั้นมักอยู่แล้วแต่ว่าตึกปลาน่ะ
เออ อ้าว มันคือลมแท้บาดนี้ บัดมื้อบ่ได้ไปหาซื้อของคือมาลมแท้
โอ้ย
อิหยังล่ะ
เอาหอยเลย
อ้าว
โอ้
มันบ่มีหมู่มันดอก
พู้นเด้ เลากองไว้พู้น
ว่า มีอยู่บ่
เออ
บ่ละว่าบ่มี
หอยนี่ตัวหน่วยไง ได้เหรอ
ที่หาหน่วยจะไปก่อยอิ่มจ้ะ
เออ ก้อยอิ่มหั้นแหล้ว
นี่
ค่อยคลานกินน่ะ โอ๊ย เหยียบเหยียบตกตก
อันนั้นไปตัดอันไม้บางอย่างหน่อย
<laughs> เบิ่งเลามุดน้ำ
หวยบ่
<laughs>
หมดเลย
<laughs> โอ้ โอ้
เดี๋ยว
ตุ่ม
หันใจก่อนเลยโว้ย
<laughs>
โอ้ยผู้บ่ได้หนีเหี่ยวจักกันเนี่ยนี่
เออ <laughs>
ผู้บ่ได้พูดพิจารณามา ผู้บ่ลง
หายใจกันแล้ววะ
บ่หันใจหมด
<laughs>
มันมาปานนั้นก็น้ำ
เอาลุง
เออ โอ้ พู้นปลากระโดดอยู่พู้น เอ้า เอ้า มุดแล้วพู้น
มาลูกไปทุบทุบ ชุดเอาไปนี่
รุดตัวล่ะ
นั่นเอาแหหน่อยนะ
รุด
สั่งอยู่พี่
มันดึงไว้นั่น
ก็ตีแหพี่
ภาพชัดบ่พี่น้อง
เขาคือก็ชุดแล้วเนี่ย
คือเบิ่งอันนั้น
เอาปลาเยาะ
มาตัดปลาตัดไม้รอเส้นนี่ซื้อม่องสู่ปี
<laughs>
บ่ออกไว้หรอบุ
ซุมื้อเขาเจ้ามาหลายเดะแถวนี้
แม่นมื้อนั้นมื้อเฮาตัดไม้มื้อมาที่แรกนั่น
เออ
กลางนั่น
อีหลีได้ตั้งอยู่โอ้ยบอกว่าเนี่ย
ตีล้อกลาง
ตีล้อนั่นมาประจำ
โอ้ยพุ่น
มื้อนี้เขาเจ้าคือบ่มาบุ
โอ้มันเข้า
อัน
แห
อยู่
บ่มา
ถือบอกหอย
บัวมันเข้าอยู่แต่ว่ามันใบไม้มันหลาย
เทิงข้าเจ้าข้างานกองบัว
บอกหอยอยู่ดีนี่หอยอยู่ในแหนี่บอกหลายอยู่
บ่ โอ๊ย <chuckles>
เทิงงานกองบัวเทิงข้าเจ้ามา
เลาอยากได้หอย เลาออนซอน
<laughs>
โอ้ย ต้มกันที่เราหอย
อะ เอ้า ตุ้มละมาละบาดนี้ เอ้า มาลุ้นมาลุ้น
โอ้ยคือว่านอกมันคือว่า นี่
มันบ่ต่ำเลยบ่
บ่มีปลาบ่
มันใบไม้หลายอยู่
มันใบไม้มันเวลาตุ่มมันลื่นออกไป
เออเออมันก็ออกน้ำ
มันก็ไปนำใบใหม่เลย
อืม
ที่แรกก็คักอยู่
นั่นโดดดู
เอ้าปู่เสียบทางหลังอิหยังนั่น
ตอนข่อยมุดลงไปนี่แหไหม
ยุดๆอยู่หลังนั่น
บ่มอยู่
บ่แล้วมันออก
มือบ่ บ่พู้นนั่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 นอยู่ทางขาปู่นั่นแหมขาของบ่
พี่ออกมัน
เอ้า ขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาแล้ว
ว่าแม่นแหสิแตก
ไส
ออกไปใหม่
ไสปลา
บ่บอกว่าถึงเห็น
นั่นปลากระแยง เดี๋ยวบ่นี่ นี่ดิ โอ้ ไปไผ
โอ้ ปลาอีไทยมีแต่แม่งามๆ นี่บักหอยดิยาย ปืด
จับลงกระไดนี่เย็น
ปุ่น บักหอยหลายเด้อยาย
เนี่ย
อีไทย อุ้ย แต่แม่งามๆ ล่ะ พุ่นน่ะ
มีร้านเขาเจ้าไปขายนี่
บ่
พวกมันนี่หน่อย
หกเจ็ดตัวหั่น 20 บาทเนาะ
มันใบไม้นะ มัน
มันตุ่มบ่เข้าปานใด
มันใบไม้หลาย
เอาเที่ยวก่อนนี่ เอารอบก่อนนี่ ปลากดหลายหลายเด้เนาะนี่ โอ้ พุ่นดิ
อ๋อ อยู่ทางถูกก็สิจับบ่ได้เด้
<laughs> อุ้ย นี่ปลากระแยงนี่ เอ็งใดจังสิจับได้บาดนี้ อิหยัง อ่อมใส่หน่อไม้ส้มเนาะ ปลากระแยง คือโนมลงมาคักแท้ เบิดแล้วบ่
ตุ่มเนาะ ใบไม้มันยังหลาย
ไปเบิ่งด่างนั่นบัดนี้ เหลืออีกด่างหนึ่งพี่น้อง เบิ่ง ไปเบิ่ง ไปเบิ่ง
แหนั่นบ้านนั่นแหนั่นมันก็เอาเหยียบ เหยียบเขาได้มีรถ
เดี๋ยวนี้จะขวดมานำ วานขากันโดนเว้ย
อยู่เถียงมีอีกอยู่บ่คะ
นี่นะ
เถียงแหนบ่
เดี๋ยวมาเนี่ย อีกเนี่ย จักผืนเนี่ย ผู้หนึ่งมางุ้ม ผู้หนึ่งมางุ้มเจาะเถียงนี่ เจาะฟังนี่นะ ม้วนหนึ่งก็บ้านทั้งผุด
พี่อ้วนไปเอาแหมาให้เพิ่น
หลายคนหลายกลุ่มเนาะ ไปเลย เฮาก็มันบอกว่าได้มันจำนึงได้อยู่รอฟังอย่างเงี้ย
ปลาอันบ่
ฮะ
ปลาอันบ่ ปลาหลายบ่
ว่าแม่นเอาขังไว้ได้อันอยู่ได้อยู่นี่
<laughs> พูดน่ะ ขนาดงมซื่อๆ ก็ได้แม่นบ่
โอ้ย
น่ะ ปล่อยแล้วหางมเอาในอันนั้น น้ำฟังยังได้ เออ แล้วล่ะบ่ตะวัน ตะวันแล้วแล้ว
โอ้
ตะฟังกะสั่นสั่น
ทิมเข้ามานั่งข้างนี้เดี๋ยวหัวจะได้
<laughs> ก้อยบ่ ป๊าด เบิ่งแหนำปูสิบ นั่น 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 อยู่ปลายตะละนั่น ไปพี่น้อง มาเบิ่งเล่นน้ำ อันนี้มันอยู่ริม มันก็บ่ ก็เลิกอยู่เด้ ฮะ ปลาโดบ่ โอ้ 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 โอ้ย มันตัวฟังมันสั่น
ออกแล้ว ออกเบิดแล้ว มันหลุด มันหลุด ปานว่าจะ
ไป ไป ไป
ไปขึ้นไป
ไปโลด
จางมันก็อยู่ฝั่งไปอย่าง
โอ้ย ดิ้นยุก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 อยู่ อู้ อู้
ปลาโดอีดี
หาใส่ ปลาสูด ปลาสูด
ปลาสูดตัวนึง
โอ้ นี่ก็สวย
อู้ ปลาตอง นั่น นั่น ปลาตองแม่นบ่
ปลาสูด ปลาสูด ปลาสูด
นี่ปลาบู
ตัวนี้ละ ตัวมันดีดหล่นโซ่อยู่
ปลาบูพี่อ้าย โอ้ นี่บ่ ปลาสูดใหญ่นี่ นี่ โดดนี่ นี่ปลาตอง ปลาตองบักใหญ่เลยนี่
ปลาบู
เออ ปลาบูก็อ้วน เอาไปปล่อย <laughs> เอาปลาบูไปปล่อยซะเนาะ
โอ้ย ปล่อยมันบ่ย่างเลย ปลาเข็ง
อุ้ย ได้บาทละซ้ำนี่ก็พอละเนาะ
โอ้ โอ้
มันก็ยังไก่มันก็อยู่นี่มันคือทีมตัวอย่างนะ นั่นใช่เลย
ตาบ่
ไปตุ่ม ไปตุ่มมาอีกบาดนี้
มันขาดแบบนี้อย่างเงี้ยนะ
มันต้องมีใบไม้ มันจะปลา มันจังอยู่แม่นบ่ บ่มีปลาบ่พอ
พ่อกับตั้ง
ใบไม้ เขา นี่ก็เขาดอก
ตัวมันสิเข้าคนสิเมื่อยได้พอ
ทีมงานก็บ่มาหลายมื้อ
พี่อ้วนบ่ไปเอาแหอีกบ่
โอ้ คืน
ปลาหยัง
คนมันหน่อย
ปลานี่เป็นปลาตอง ปลาตองบ่
เออ จำนี่เนาะ
เออ มันปลาตอง ปลาตองตัวปูนึงหั่น
โอ้ ลาบ ลาบเหนียว ตอนนี้ว่าลาบเหนียว ลาบเหนียว ลาบเหนียว เดี๋ยว
พุ่นอยู่เลาะด่างพุ่น
โอ้ย ปลายังมาถุงไง ห้องนี่
โอ้ พุ่นโดดอยู่พุ่น เลาะด่างพุ่น
ปีนมาหา ไปตั้งยาง เฮ้ย เราเพิ่นเอาแหไปใส่ละบาด
กลางอยู่
ปูโยนปลาขึ้นมาให้พี่น้อง
เพิ่นพอเขาเจ้ามาใส่ม่วงมาอันนี้
เออ มันมีปลา
เมื่อนั้นบ้านเขาเจ้าก็จอดรถงานก่อน มื้อนี้เขาเจ้าบ่ได้มาดอก เพราะว่าเขาเจ้า
มีแหเอ็น
แหบ่
เฮ็ดบัตรอัน 30 บาท
ปูหว่านอีกแล้ว ปุ่นพ่อปอยแล้วหางมเอานำฝั่ง
ไปใหม่ละ
ใหม่ๆ ยังหลายบ่ปู
มันตุ่มมันมื่นปิ้นออก บ่เข้าเผา
มันก็รอดนำใบไม้
<laughs> นั่นแหละ เขาเรางมเรายังได้หั่นน่ะ
เนี่ย พอจะเทียมหลายมือ
ปรากฏมันบ่อันนี้บ่เอาลง บ่เอาของลงแช่น้ำ
มันเป็นหยัง
มื้อนี้ทีมงานหน่อย ทีมงานบ่มาเลยมื้อนี้ อุ้ย พุ่นมันอยู่เลาะด่างพุ่นน่ะ นั่นๆๆๆ พุ่นน่ะ
พุ่นลาย
โอ้ย เป็นฝูงอยู่พุ่นน่ะ มีอ้วนลงไปจับ
จับที่ใด โอ้ย พุ่นพ่อใหญ่ เลาะด่าง
พุ่นน่ะ อยู่เลาะด่างนั่น
ไล่ๆ อยู่ มันเวลาเหียไปมันก็ปิ้นลงมา
ป๊าด พุ่นเป็นฝูงเลยนั่น อยู่เลาะด่างนั่น เอา เบิ่งปูสิหว่านพี่น้อง โอ้ พุ่น โอ้ บ่เข้าซ้ำ
<laughs>
มันสิเบิ่นขึ้นไปยังเลยเทิงโคกไหม
กล้วยไปกล้วยบ่
ใช่
แม่นบ่
พูดอ่ะ ไม่ใช่เจียน
แม่นนี่
มันเบิ่นขึ้นโคกไปได้ยัน
นี่พญาซี
ไผ
บอกมันเอาแหมาอยู่นี่ นี่มาเนี่ย
เอิ้นบอกติล่ะ
แหอยู่ไสพ่อใหญ่
ในคอก
ได้เวลาลูกน้องเจ้ามา
มาเอาแหน้อยมาก่อนได้ ผู้หมอรอฟัง แหพื้นน้อยนะ
เฮ้ย เฮ้ย เอาแหอยู่ในเถียงไหมนะ แหน้อยน่ะ อยู่ในอันคอกไก่น่ะ เบิ่งน่ะ มีผืนหนึ่งอ่ะ
เถียงอยู่พุ้นพี่น้อง เถียงอยู่ซื่อนี่
นี่เท่าไรเอามาเบิดโลดแหนี่
สมมาสมทบอีกแล้ว
บ่เข้านี่
อุ้ย นี่ปลาหยังซะนี่ โดดอยู่นี่
เขาบอกแล้วครับ นี่ก็พ่อตัว
มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว ใส่ละปลา
นี่
ชอบเลย
โอ้ย บ่น่ามากินน้ำแม่กล้วยเว้ย เออ บอกมันเอากระติกมัน หิ้วกระติก
แล้วบ่ได้เอามาเลย
โอ้ย หิ้วกระติกครับผม
ฮะ อีกอยู่
น้ำน้อยนั่นมา
เอิ้นแหน่ตะวัน
เอากระติกน้ำมากินน้ำนะกล้วย
ถ้าใส่ก็สิว่าเลย
ไอ้ตัวมันมารุ่นหมู่
นี่บอกว่ารุ่นหมู่
จอดอยู่เดี๋ยวถึงกับไปจับมามัน
อุ้ย นั่นนี่บักหอยเนี่ยบักใหญ่เลยยายเนี่ย
เก็บไว้นี่แหละเป็นคู่คนแล้ว
นั่นนั่นน่ะปลาอีหยังนั่น ปลาจิโลย ปลาจิโลยคือปลาอีหยังพี่น้อง
ปลาอันนี้
คือปลาคอ
นั่นเด้ บักหอยหน่อยนึงนั่นเด้ นั่นอยู่แหนั่น ได้พอกินแล้ว อุ้ย บักหอยจูบหน่วยนี่คือหน่วยใหญ่แท้นี่ หอยจูบหน่วยนี่หน่วยบักใหญ่ เอาอยู่บ่
เอา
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 บรรยากาศ ปลาบ่ ปลาเข้าแขนเสื้อ โอ้ย มีสัญญาณบ่เนาะพี่น้อง สะดุดอยู่บ่ หน่วยลงไลฟ์ก่อนเด้อ ไลฟ์ 20 นาทีแล้วพี่น้อง เดี๋ยวแม่อุ๋ยสิอัดคลิปไปเบิ่งคลิปให้แหน่เด้อจ้า มันแดดร้อนหลาย สัญญาณขาดๆ หายๆ บ่ สะดุดอยู่บ่
เอาแง่งแหย่มาส่วนเอาหลงไปเนาะ แง่งแหย่ส่วน
แง่งกับบ่เขามันค่า
ค่า
ค่างะอาใหม่บ่
แดดมันร้อนแฮงพี่น้อง
ยกเทื่อเดียวโลดบาด
อะไรนี่ สวัสดีค่ะ
นู่น เอาถึงได้เนาะ เอาปากไปเงี้ยปูซะก่อน จะเอาเหยาะลง